สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอนะ จะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เม้นแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป วันนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ จะดูดวงเฉพาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ว่าในช่วงนี้ดวงคุณในเรื่องการงานการเงินความรักอะค่ะมูหรือว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้วจะปังเนาะสิ่งที่หมอบอกสำหรับวันแรกคือวันอาทิตย์นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งใช่หากใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องว่าเราติดขัดในเรื่องอะไรวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะสื่อมาในด้านไหนรูปแบบไหนนะคะสำหรับเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะมูอะไรแล้วจะปังเนาะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคุณจะไม่เห็นชั่วโมงไหนตอนไหนก็ได้นะคะอธิษฐานจิตเรียบร้อยหมอขออนุญาตนะคะ จับไพ่เนาะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เด่นของคุณเลยนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าเกิดคุณมูนะคะ ในช่วงนี้ นะคะ แล้วจะปังจะมีอะไรบ้างในสิ่งที่คุณควรบูชานะคะ หรือว่าควรจะทำสิ่งใดนะคะ ในชีวิตหลังจากนี้ไปเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตเปิดไพ่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หมอมองในช่วงนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ความรักในช่วงนี้เหมือนติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นเพราะอะไรมีปากมีเสียงทะเลาะหรือการงอนการไม่เข้าใจกันนะคะ ในช่วงนี้หรือว่างานธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยมันเหมือนจะราบรื่นแต่สุดท้ายมันติดติดขัดขัดนะคะ มันยังสานต่อหรือประสบความสำเร็จยังไม่ปังเท่าที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่หมอบอกในช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีการเจรจาการทำงานหรือว่ามีเจ้านายลูกน้องที่เป็นคนจีนเชื้อสายนะคะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่ามีการส่งออกซื้อขายในช่วงนี้ หรือว่าในเรื่องการงานเนี่ยการเงินเหมือนว่าจะไปขอยืม หรือว่าไปกู้หนี้ยืมสินธนาคารก็ได้สิ่งที่หมอบอกเหมือนมันติดติดขัดขัดหรือช่วงนี้ คนที่มีความรักเนี่ยอาจจะแบบว่าดูเหมือนมีเสน่ห์คนเข้ามาเข้าหานะคะ แต่ยังไม่ได้มีความชัดเจนหรือบางคนบางกรณีเจอในรูปแบบที่หลอกลวงยังไม่จริงจังนะคะ เหมือนที่หมอบอกติดขัดในเรื่องการเงินความรักหรือเรื่องการงานที่มันยังไม่ราบรื่นนะคะหรือว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ สิ่งที่เด่นชัดเลยที่จะทำให้เรื่องการงานการเงินคุณเด่นมากขึ้นหรือความรักนะคะ ใครที่นับถือนะคะพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยคุณทานเนื้อเลิกทานเนื้อทานมังสวิรัตินะคะ หรือว่าทานเจถวายท่านนะคะสัก9วันก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ9วันเนาะขั้นต่ำประมาณนี้นะคะ หรือใครที่ยังไม่เคยทานเลยก็ลองสตาร์ทสัก3วันก่อนก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ แล้วไปถ้าเกิดคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่บ้านอยู่แล้วพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือแม้กระทั่งนะคะ พระอุตคุตนะคะที่คุณบูชาหรือแขวนคออยู่ในช่วงนี้นะคะหรือรวมถึงพระแก้วมรกตนะคะที่บ้านคุณมีอยู่หรือบางคนบางกรณีกำลังคิดอยู่เลยค่ะหมอนิ่มว่าหนูจะไปไหว้ท่านหรือไปบูชาท่านก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะคุณสามารถไปได้เรื่องการงานการเงินคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นและมันชัดเจนมากขึ้นถ้าเกิดคุณยิ่งมูยิ่งปังเนาะในช่วงนี้หมอต้องบอกแบบนั้นเลยนะคะยิ่งทำบุญใส่บาตรพระยิ่งดีกับตัวคุณนะคะการงานการเงินธุรกิจกิจการจะได้ดีขึ้นและบางคนบางกรณีถ้าเกิดผิดหวังกับความรักมาเนี่ยคุณไปขอย่าแฟงได้เลยเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะวัดคณิกาผลเนาะอาจจะอยู่ย่านกรุงเทพนะคะคุณไปบอกกล่าวไปไหว้ท่านเลยหรือแม้กระทั่งบางคนบางกรณีไปกราบไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศปางยืนมาแล้วนะคะที่ ใหญ่ที่สุดนะคะก็น่าจะอยู่เขาเรียกอะไรนะ ใต้ของกรุงเทพลงไปหมอลืมชื่อเนาะจังหวัด นึกชื่อไม่ออกค่ะขออภัยด้วยเนาะจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละค่ะไปไหว้องค์พ่อพิฆเนศก็ได้หรือตัวเราบูชาท่านอยู่แล้วที่บ้านคุณบทสวดท่านนะคะ8จบได้เลยเนาะแล้วก็น้ำผลไม้ขึ้นไหว้ท่านบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่หมอบอกนะคะแต่ที่หลักๆเลยนะที่หมอมองเห็นนะคะองค์พ่อพิฆเนศนะคะพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะย่าแฟงแล้วก็พระแก้วมรกตนะคะหรือพระอุตคุตที่หมอบอกไปเนี่ยคุณไปกราบไหว้บูชาหรือคนที่มีเชื้อสายจีนนะคะจะไหว้ เขาเรียกอะไรนะจะเป็นองค์เทพเจ้าไถ่จิงเอี้ยหรือคุณไหว้ขอพรในเรื่องการงานการเงินก็ได้เช่นกันนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเทพเจ้าทุกองค์ที่เป็นทั้งเชื้อสายก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะในช่วงนี้ถ้ามีการเจรจานะคะเรื่องการงานธุรกิจกิจการของคุณจะดีขึ้นและความรักมันจะปังมากขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีคนที่เข้ามาเขาเรียกอะไรนะคุณจะมีกินมีใช้นะคะแบบว่าไม่อัตคัดไม่ติดขัดและเรื่องการเงินการงานหรือการงานธุรกิจจะสำเร็จผลนะคะถ้าไปไหว้องค์พ่อพิฆเนศแล้วเนาะก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานถ้าเกิดใครไปที่ไปไหว้กราบไหว้ย่าแฟงแล้วก็จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะในด้านวาจาจะมีเสน่ห์นะคะหรือว่าการบริหารงานเรางานที่ทำเป็นหมู่คณะมันจะดีขึ้นหรือว่าเจ้านายรักใคร่เพื่อนร่วมงานนะคะให้เกียรติเนาะสิ่งที่หมอบอกยิ่งพระแก้วมรกตนะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มีความมั่นคงมากขึ้นหรือคุณทะลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะและโชคชะตานะคะฟ้าดินกำลังเปิดให้คุณในช่วงนี้นะคะไปไหว้ศาลเจ้าได้หรือว่าเทพเจ้าของ คนจีนนะคะคุณไปไหว้ได้เลยตามศาลเจ้าต่างๆนะคะใครที่บูชานับถือท่านอยู่แล้วแม้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะในช่วงนี้อาจจะมีคนเมตตานะคะในเรื่องการงานการเงินมากขึ้นได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะสำหรับใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเมนรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่แล้วหมอให้คุณมีกินมีใช้นะคะไม่อดไม่อยากนะคะแล้วก็มีเงินเก็บนะคะปลดภาระหนี้สินธุรกิจการงานราบรื่นเจริญรุ่งเรืองเจอความรักที่ดีนะคะแล้วใครที่หวังนะคะสามีแฟนแล้วหรือว่าจะเป็นหญิงผู้ชายเพศเดียวกันเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้มีแต่คนอุปถัมภ์เข้ามารักใคร่จุนเจือนะคะใครที่ทำงานในด้านของ entertain บริการก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะขอให้เจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเนาะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ